เอา
โอ้ย
อย่าอย่าแยกเขี้ยวอย่าแยกเขี้ยว
กินแต่เพชรดีกรีเดี๋ยวดุเลยนะมึงไอ้จ๋อ
ยื่นให้อยู่ยุบยุบยังจะมาเยก
โอ้เออกินอย่างนั้นแหละเออเอา
เพชรดีกี
สูงไปเลยเนี่ยยื่นให้อยู่ยุบยุบยังจะมาเยก
อีกสักหน่อย อีกสักหน่อยก็เห่าได้แล้วมั้งนี่
อืม
ฮะ
คือกินงั้นแหละ
ดุเหลือเกิน
ที่ดุก็กินเพชรดีกรี
ตึงผมพร้อมตึงกับกับทุกคนอ่ะ
พอบวกอะ
ใครก็ได้
ชอบจริงๆอะเนาะไก่อาหารหมาเนี่ยเนาะ
เนี่ย เมล็ดเมล็ดทานตะวันก็ไม่เอานะเนี่ยเนี่ย
อืมแมวไม่กิน
เอาไหมเนี่ย
แมว ไม่กิน
เอาสีส้มไหมเอาสีส้มไหม
ฮะ ไม่กิน เอาอาหารหมาอย่างเดียว
ชอบแท้ๆเนาะ ไก่อาหารหมาเนี่ย
มันหอมดีเนาะ
มันหอมกลิ่น
ใส่นมด้วยไหมจ๋อ อาหารหมาใส่นม เป็นโกโก้คั้นเลยมึง ของเฮงอย่าไปใกล้ แล้วก็โดน
โอเคครับที่หิงเลย
ไปไม่ทันหรอก
จัดไม่ทัน
ไปเอานมเปรี้ยวในห้องมาให้มันกระป๋อง หิวเนี่ยมาแต่เช้าเลยนี่ฮะฝนตกเมื่อคืนมันนอนไหนวะ ฝนตก ฝนตกมาเพียเปียก นอนอยู่ศาลาใหม่นะมา เช้ามาก็ หากินเนี่ยกินแต่ว่าหันมาแล้วก็ไปหาอะไรกัดเขา
ทีมันกินมดมันไม่เวียงใส่เองนี่
ใช่ใช่มันแต่มัน มันไม่ค่อยโวยวายเท่าไหร่หรอก เอานมมาเอาอันนี้นมเปรี้ยวนะ
น่ากินแล้ว
ไปแล้ว ไปแล้ว
มีการเก็บไปกินกลางทางด้วย
ไปแล้ว ไปแล้วครับไปแล้ว
เวลาพัก ยามเหนื่อย ไอ้นี่มีไอ้นั่นนะคือไอ้ผมไอ้ผมกายอยู่ก็หน้าไอ้
อ่าตอนไหนแล้ว
เขียวใหญ่น่ะ อยู่แถวนี้
มันยังไม่ลงหนูนอนอยู่หนู ไปไหนเนาะ ได้แล้วไปไหนเนาะ อ่ายิ้มให้ด้วยอ่ายิ้มให้หนึ่งครั้ง มาแอบกินตรงนี้นะ ฮะ คนเยอะนี่ตรงนั้น มาแอบกินตรงนี้ อ๋อกินหมดสาม หืม ไม่กินเนี่ย อ่ะยิ้มยิ้ม ไปแล้วไปแล้วแค่นี้แหละเดินนี้แล้วนะ ไปแล้ว ตอนนี้ละ